ขันธปริตอันนี้ ใช้ป้องกัน สัตว์ร้าย สัตว์ที่มีพิษอภัยแห่งงูร้าย หรือสัตว์มีพิษในอาณาเขตในที่ทั้งปวงพระพุทธเจ้าตรัสขันธปริตเพื่อเป็นเครื่องกันอันตราย อันวิเศษ จากสัตว์เหล่านั้น ปริตนั้นก็คือขันธปริต อันนี้เป็นเรื่องของการใช้เมตตา อันแรกเนี่ยใช้อานุภาพอำนาจของท้าวจตุโลกบาลอันแรกใช้อำนาจของ พระรัตนตรัย เป็นสัจจวาจาอันที่สองเป็น บทเขาเรียกว่า เป็นกฎของสวรรค์เป็นอาญาสวรรค์อันเนี้ย อาตานาทิยปริตเนี่ยเพราะว่ามาจากท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ แต่ว่าขันธปริตเนี่ยใช้เกี่ยวกับเมตตา เมตตาจิต เริ่มต้นโดยการกล่าวถึงการแผ่เมตตาจิตว่าข้าพเจ้าขอแผ่เมตตาจิตในงูตระกูลวิรูปักษ์ข้าพเจ้าขอแผ่เมตตาจิตในงูตระกูลเอลาปะทะ ข้าพเจ้าขอแผ่เมตตาจิตในงูตระกูลฉัพพยาปุตตะข้าพเจ้าขอแผ่เมตตาจิตในงูตระกูลกันหาโคตบกะข้าพเจ้าขอแผ่เมตตาจิตในสัตว์ไม่มีเท้า คืองูจะมีอยู่สี่ตระกูล ซึ่งถูกปกครองงูเนี่ยเป็นบริวารของนาค นาคจะมีสี่ตระกูลเหมือนกัน ตระกูลวิรูปักษ์เอราปะทะฉัพพยาปุตตะและก็กันหาโคตมกะ สี่ตระกูลเนี้ย ซึ่งสี่ตระกูลเนี้ย ก็จะมี บริวารของตนเองแต่ละตระกูล พวกเห่าจงอาง แมวเซางูเขียวอะไรเงี้ย ก็จะมีต่างกัน ฉะนั้นสัตว์เหล่านี้ อาศัยอยู่โลกมนุษย์และมีความเกี่ยวข้องกับมนุษย์แล้วสามารถที่จะทำร้ายมนุษย์ฉกกัดมนุษย์ได้ด้วย นะ สิ่งที่จะเป็นเครื่องป้องกันไม่ให้สัตว์เหล่านี้มาทำร้ายเราก็คือการแผ่เมตตา ฉะนั้นบทเนี้ยขันธปริตเนี่ย การแผ่เมตตาไปในงูพวกนี้ รวมถึงเหล่าสัตว์อื่นด้วยนะจะป้องกันไม่ให้สัตว์เหล่านี้ทำร้ายเรา อย่างเงี้ย ข้าพเจ้าขอแผ่เมตตาจิตในสัตว์ไม่มีเท้าข้าพเจ้าขอแผ่เมตตาจิตในสัตว์สองเท้าข้าพเจ้าขอแผ่เมตตาจิตในสัตว์สี่เท้า สัตว์ไม่มีเท้าคืออะไร งูใช่ไหม สัตว์สองเท้า ฮะคนด้วยนะป้องกันคนด้วยนะ ไอ้คนไหนเดินมาหาเราแบบ คิดไม่ดีกับเราอันเนี้ยป้องกันได้ สัตว์สี่เท้า สัตว์หลายเท้า สัตว์ไม่มีเท้าอย่าได้เบียดเบียนข้าพเจ้าสัตว์สองเท้าอย่าได้เบียดเบียนข้าพเจ้าสัตว์สี่เท้าอย่าได้เบียดเบียนข้าพเจ้าสัตว์หลายเท้าอย่าได้เบียดเบียนข้าพเจ้าสัตว์หลายเท้ามีอะไร ตะขาบใช่ไหม ขอสัตว์ผู้มีลมหายใจทั้งปวงที่เกิดมาแล้วทั้งหมดจงประสบความเจริญ ทุกตัวตนขอความทุกข์อย่าได้เข้าถึงใครใครเลยพระพุทธเจ้าทรงคุณหาประมาณไม่ได้ พระธรรมทรงคุณหาประมาณไม่ได้พระสงฆ์ทรงคุณหาประมาณไม่ได้แต่สัตว์เสือกคาน บางคนบอกพระอาจารย์ เอาตรงเนี้ย พิมพ์ตกหรือเปล่า สัตว์เสือกคานเนี่ยมันดูไม่เหมาะนะครับว่าต้องเป็นสัตว์เลื้อยคานเขาว่าอย่างเงี้ย ฮะ จริงๆสัตว์เสือกคานเป็นคำที่ถูกต้องนะ เป็นคำโบราณ เพราะสัตว์บางตัวเนี่ยต้องเสือกตัวไปข้างหน้าแล้วค่อยคาน มันจะเสือกตัวไปข้างหน้าแล้วคานไป แล้วสัตว์บางตัวคานแบบไม่ต้องเสือก สัตว์คานอย่างเดียวอ่ะ บางตัวมันจะเสือกตัวเองไปข้างหน้าคำว่าเสือกตัวเองไปข้างหน้าคือมันจะ พุ่งไปก่อนนะแล้วค่อยคานไป อันนี้คือตรงเลยนะนี่มันตรงเลยนะเนี่ย ฮะ คนไม่ต้องเสือก อันนี้พูดถึงสัตว์ แต่ทีนี้เนื่องจากว่าตัวภาษาเนี่ย ตัวภาษาแต่ก่อนคำว่าเสือกเนี่ยมันเป็นภาษาปกติธรรมดาเลยนะ แต่เราเอามาใช้ในรุ่นใหม่เนี่ยเป็นภาษาที่ไม่ดีเขาก็เลยเล่มใหม่เปลี่ยนมาเป็นเลื้อยคานตามที่เขาต้องการเพราะมันไม่ใช่มีแต่สัตว์ตัวเลื้อยคานอย่างเดียวนะบางตัวก็เลื้อยคานใช่ไหมแต่บางคนก็เสือกไปอย่างเงี้ยเสือกบางตัวก็เป็นอย่างนั้น มันสัตว์คานสัตว์คานก็คาน คานอย่างเดียวเลย คานไปตามธรรมดา แบบแมลงป่องงูนี่เลื้อยใช่ไหม เลื้อยไม่ได้เสือกกันเนี่ย แมลงป่อง คานอย่างเดียว ไม่มีเสือกกันเนี่ย ตะขาบก็ไต่หรือคานไปแมงมุมก็ไต่คานตุ๊กแกเนี่ย เสือกตัวเสือกหัวไปข้างหน้าใช่ไหม หนูสัตว์ไม่มีสัตว์เหล่านี้มีประมาณ ฉะนั้นบรรดาสัตว์ที่กล่าวถึงก็คือ การกล่าวถึง สัตว์ที่คิดว่าจะมีภัยหรือเป็นอันตรายต่อมนุษย์คือระบุไปถึงเลยเนี่ยงูแมลงป่องตะขาบแมงมุมตุ๊กแกและหนูเป็นสัตว์มีประมาณ ข้าพเจ้าได้กระทำเครื่องรักษาตนแล้วได้กระทำเครื่องคุ้มครองแล้ว เราสัตว์ทั้งหลายจงหลบหลีก ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระผู้มีพระภาคเจ้าข้าพเจ้าขอนอบน้อม พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้ง7พระองค์ จบขันธปริต อันนี้เป็นปริตที่พระองค์ตรัสเองขันธปริตเนี่ยพระองค์ตรัสเองแล้วให้พระภิกษุสาเหตุก็คือพระภิกษุเนี่ยไป ในป่า แล้วถูกงูกัดตาย อย่างเงี้ยพระเนี่ยไปในป่าเนี่ยพระเจ้าให้ไปบำเพ็ญสมณธรรมในป่าถูกงูกัดตาย พระก็เลยหามศพมาหาพระพุทธเจ้าพระเจ้าว่าเอ้าทำไมเป็นอะไรทำไมถึงตาย ก็ถูกงูกัดพระเจ้าค่ะ พวกเธอเข้าสู่ป่าเนี่ย ต่อไปให้แผ่เมตตาไปถึงเหล่าสัตว์พวกนี้ก็เลยเกิดบทนี้ขึ้นมา เพื่อจะไม่ให้งูนั้นทำร้าย